สวัสดีครับ จากร้านวุดซาวด์ดีไซน์นะครับ วันนี้เราได้ทำการติดตั้งตัวโช้คไฟฟ้านะครับ ติดตั้งที่ตัวด้านหลังของอ่ารถ เวนจูรี่ นะครับ รถตู้ เวนจูรี่ ก็การทำงานของเขาก็จะสามารถปิดเปิดจากรีโมทได้เลยนะครับ ครับ สั่งงานจากรีโมทได้เลยนะครับ ได้ทั้งเปิดแล้วก็ปิดนะครับ เปิดได้สูงนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะสุดของตัวฝาท้ายนะครับ โช้คที่ติดตั้งเข้าไปนะครับ ก็เป็นไฟฟ้าทั้งสองข้างนะครับ ตรงรุ่นไม่ต้องเจาะไม่ต้องแปลงอะไรเลยนะครับ สายเก็บเข้าท่อยางเรียบร้อยนะครับ สามารถเปิดปิดได้จากตัวท้ายรถนะครับ โดยการกดปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ ฝาท้ายเขาก็จะทำการปิดลงมานะครับ ปิดและเปิดค่อนข้างที่จะ smooth นะครับ รุ่นนี้ มีอีกหนึ่งอย่างก็คือการเปิดแบบใช้เซ็นเซอร์นะครับ kick sensor ก็คือการเอาขาสอดเข้าไปใต้ท้องนะครับ แล้วตัวฝาท้ายเขาก็จะทำการเปิดขึ้นมาอัตโนมัตินะครับ เป็นตัวเซ็นเซอร์ตรวจจับนะครับ สามารถใช้งานได้ทั้งตอนเปิดแล้วก็ตอนปิดนะครับ นี่นะครับ ตัวระบบเซ็นเซอร์นะครับ เขาจะทำงานก็ต่อเมื่อเราปลดล็อกรถแล้วนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะครับ ถ้าเราสตาร์ทเครื่องเมื่อไหร่ ตัว kick sensor จะหยุดการทำงานทันที เพื่ออ่าหลีกเลี่ยงการตรวจเจอสิ่งของหรือว่าตรวจจับวัตถุเวลาขณะขับนะครับ ก็คือว่าง่ายๆคือสตาร์ทรถปุ๊บเซ็นเซอร์ใต้ขาเนี่ยจะไม่มีผลจะใช้ไม่ได้นะครับ จะใช้ได้แค่ตอนที่เราปลดล็อกรถแล้วแล้วกุญแจอยู่กับตัวเรานะครับ หรือว่ายังไม่ได้บิดกุญแจสตาร์ทแค่นั้นเองนะครับ ส่วนสตาร์ทแล้วปุ่มการทำงานทุกอย่างก็ยังเปิดได้ตามปกตินะครับค่อนข้างเงียบนะครับ แล้วก็ขึ้นแบบ smooth นะครับมีปุ่ม control หรือว่าปุ่มปิดเปิดฝาท้ายจากด้านหน้ารถอีกปุ่มหนึ่งนะครับ ก็คือเราสามารถกดปุ่มเปิดจากตัวด้านหน้ารถได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองไปดู ปุ่มจะจริงๆ ปกติจะติดด้านบนนะครับ แต่ว่าคันนี้ค่อนข้างเต็ม ก็เราจะติดไว้ให้ด้านล่างนะครับ ตำแหน่งที่ว่าง กดหนึ่งครั้งนะครับ ตัวฝาท้ายก็จะเปิดออกนะครับกดอีกครั้งก็จะปิดลงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบตัว สตาร์ทรถนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเซ็นเซอร์ kick sensor เนี่ย โอเคนะครับ สตาร์ทรถปุ๊บ kick sensor จะไม่ทำงานแล้วนะครับ จะปิด ปิดการทำงาน นะครับ มันจะไม่เปิดนะครับ ตัดระบบ kick sensor ออกนะครับ แต่ว่าฝาท้ายยังใช้งานได้ตามปกติ ไม่มีการกระแทกเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะนิ่ง smooth ครับ นิ่ง ๆ เลยนะครับ เพราะระบบดูดเข้าไป ก็สนใจติดตั้งติดต่อได้เลยนะครับ ร้าน วุดซาวด์ดีไซน์นะครับ ร้านตั้งอยู่ที่ถนนสุขาภิบาล ห้า ซอย ห้าสิบแปด เขตสายไหมนะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ หก สอง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ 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 นะครับ หรือว่าติดตาม ได้ที่ช่อง Facebook ส่วนตัวได้เลยนะครับ ก็พิมพ์ชื่อ วุดซาวด์ดีไซน์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ